ไอ้หลงกูขอโทษ ไอ้หลงหมาผู้ซื่อสัตย์ วันฝนพรำเมื่อ10 กว่าปีก่อนชายหนุ่มคนหนึ่งเก็บลูกหมาตัวผอมโซเปียกฝน และกำลังสั่นระริกจากข้างกองขยะมาเลี้ยง ด้วยความสงสารเขาให้ชื่อมันว่า ไอ้หลง เพราะเจอในตอนที่มันหลงทาง ไม่มีใครไม่มีบ้านไม่มีแม้แต่อาหารในท้อง เอ็งมาอยู่กับข้าเถิดข้าสัญญาจะไม่ทิ้งเอ็ง เขาพูดกับลูกหมาตัวนั้นในวันแรก จากวันนั้นไอ้หลงก็กลายเป็นมากกว่าสัตว์เลี้ยง มันเป็นเพื่อนเป็นกำลังใจเป็นความอบอุ่น ในวันที่ชายหนุ่มล้มลุกคลุกคลานกับชีวิต ผ่านวันเวลาที่เขาไม่มีใครไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ไอ้หลงก็ยังนอนเฝ้าอยู่ข้างๆ หลายปีผ่านไปชีวิตของชายหนุ่มก็ดีขึ้น เขาได้งานประจำมีบ้านหลังเล็กมีภรรยา และลูกน้อยตัวจิ๋วคนหนึ่งไอ้หลงก็ยังอยู่ไม่เคยจากไปไหน ถึงแม้จะเริ่มแก่อุ้งเท้าสั่นหูเริ่มไม่ได้ยิน แต่ก็ยังนอนอยู่มุมบ้านเฝ้าดูแลครอบครัวเหมือนเคย จนกระทั่งวันนั้น เสียงกรีดร้องของลูกน้อยดังขึ้นจากในบ้านตอนกลางวันแสกๆ เขาซึ่งกำลังรดน้ำต้นไม้หน้าบ้านสะดุ้งเฮือกวิ่งเข้ามาทันที สายตาเขาเห็นลูกน้อยนอนอยู่ในเปลมีรอยเลือดแดงเปรอะเปื้อนผ้าอ้อม ข้างเปลนั้น ไอ้หลงหมอบอยู่เงียบๆจ้องหน้าเขาอย่างเศร้า เหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่สามารถพูดได้ สายตาของพ่อคนหนึ่งมันเต็มไปด้วยความตื่นตกใจ และความโมโห มึงกัดลูกกูเหรอไอ้หลง เขาไม่รออะไรคว้าไม้กวาดที่อยู่ใกล้มือฟาดลงไปบนตัวไอ้หลงเต็มแรง ฟาดแล้วฟาดอีก ไอ้หลงไม่ร้องไม่ขู่ไม่หนี มันแค่เงยหน้าขึ้นมามองเขาดวงตานั้นไม่ใช่ความกลัว แต่เต็มไปด้วยความเศร้าและความเข้าใจน้ำตาหยดหนึ่งไหลลงจากดวงตาแก่ๆคู่นั้นก่อนที่ร่างของมันจะทรุดแน่นิ่ง ชายหนุ่มหอบหายใจน้ำตากำลังคลอพอหันกลับไปดูเปลของลูกน้อยอีกครั้งก็ต้องผงะ งูเห่าขนาดใหญ่ตัวม้วนงอแน่นิ่งอยู่ข้างเปลหัวมันถูกกัดจนเลือดทะลัก ลูกน้อยยิ้มแป้นไม่มีรอยแผลใดๆบนร่าง และเขาก็เข้าใจในวินาทีนั้น ไอ้หลงกัดงูเพื่อปกป้องลูกของเขา เลือดที่เปื้อนผ้าอ้อมนั่นไม่ใช่เลือดของลูกแต่เป็นของงูและของมันเอง มือที่เปื้อนเลือดของเขาสั่นเทา ไม้กวาดหล่นจากมือ เขาทรุดตัวลงข้างร่างของไอ้หลง สะอื้นเหมือนคนสิ้นใจ กูขอโทษไอ้หลงขอโทษ เสียงสะอื้นของเขาเต็มบ้าน ในใจเขาว่างเปล่าและเจ็บปวดกว่าครั้งไหนๆ หลังวันนั้นเขาฝังร่างของไอ้หลงไว้ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านพร้อมเขียนป้ายไม้ไว้ว่า ที่นี่พักผ่อนร่างของผู้กล้าหมาผู้ภักดีไอ้หลง เจ้าคือครอบครัวและฮีโร่ของลูกกู ขอโทษที่กูไม่เชื่อใจมึงเลยในวินาทีสุดท้าย ทุกเย็นเขาจะอุ้มลูกชายออกมานั่งใต้ต้นมะม่วงและสอนลูกว่า ลูกจำไว้นะบางครั้งคนเราก็ผิดพลาดด้วยความไม่รู้ แต่ความรักที่แท้จริงมันจะยังคงอยู่แม้สิ้นลมหายใจไปแล้ว เรื่องโดยคนล้อฟ้า